ไปดิ ให้เขารอดด้วยเหรอ
รอดด้วยต้อง อ๋อของอ๋อแล้วก็
ทำจับ
ช่วงนี้จะปล่อยอากาศดี
เหลืออีกแค่ครึ่งทาง
เนี่ยเก็บไว้ จะเพิ่งไป ไปดูปลากันคุณผู้ชม ที่บ้านที่บ้านเนี่ย
ขาวๆเลย ก็แล้ว
ตรงนี้มันไม่ไม่มีคนหรอ
คนไม่เยอะ
นี่
โอ้ปลาอะไร
อันนี้
เอาขึ้นแหละ
นี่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 
ไหน
โอ้ กระดูกงอ
อืม
มันตัวนี้อ่ะโอ้ตอดแหกันเลย
โอ้ ปลาอีกนะ
ปลาบึกหรือปลา นี่เราจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวรอบหน้าเราไปไหนเรามาเจอกันใหม่ครับ
ไปไหนจะไปไหน
บ๊ายบาย
จะไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ยังไม่รู้เลยไปไหน
<laughs> ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่
ที่เขามาให้ชมวิวตรงนี้ หาอธิบายใหม่ดิ มันเป็นงามนี่
นี่อันนี้เป็นแม่น้ำบ้านเขาเห็นไหม
เออ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมกล้องเห็นไหมครับกล้องกล้องเห็นไหมไม่ใช่ไปอีกนิดนึง นี่เป็นแม่น้ำบ้านเราเอามารวมกันเห็นไหมมันจะแบ่งสองส่วน
เออของเราอยู่ตรงนี้
อ่าใช่
แต่บ้านเรามันจะสีออกแบบแดงๆแต่น้ำบ้านเขาแห้งอ่ะ
แดงอืม ใช่
ดูดิ บ่อนคาสิโนอยู่ตรงนี้ น้ำมันจะมาชนกันตรงนี้เห็นไหม ตรงนู้นมันก็จะไหลมาตรงนี้ก็จะไหลมามาชนกันตรงนี้แล้วก็จะไหลไปตรงนี้ ที่เราอยู่นี้ก็จะเป็นไทยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประเทศลาว พม่า ไทย น้ำโขงก็จะไหลมาจากตรงนี้ น้ำจากประเทศจีน
นี่เขาบอกให้รอดตรงนี้
เออไปดิ
มาเลยตากล้อง ตากล้องตามมาลูก
ผู้ใดเขาเรียกว่าผู้ใดรอด
เออ
จะอายุยืน เคราะห์จากร้ายกลายเป็นดีอะ
ใช่แล้วมาตากล้องตามมาครับ
ไปดิ ให้เขารอดด้วยเหรอ
รอดด้วยตากล้องรอดด้วย
เอาเหรียญใส่นี่ให้หน่อยดิ
ฮะ
นี่นี่นี่ อธิษฐานแล้วก็ใส่
เอาเอาเอามาแล้วครับ อ๋อ
มันต้องกู่กันนะ
เออ ผมผมบอกแล้วไอ้บอกแล้ว
แต่ดอกอันเทียนเนี่ยเขาเอาเอารวมได้ครับแล้วก็ดอกเขาแยก
เมียว มันน่ารักจังเลย
ตำบลนี่มันดู วิวได้มันก็ เจ้า เขาห้องวัด
วัดพระธาตุดอยเวา
อ๋อ นับตั้งแต่นี้
เนี่ย
ไม่ได้นับนะ
ผมน่าไป ขึ้นไปเลย
ฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าหน้าโหดอย่างเธอนี่จะพาฉันมาวัดด้วย
<laughs>
ฮะ
สูดให้มันเต็มปอดอากาศดีอย่างนี้
เหลืออีกแค่ครึ่งทางน้อง
แต่
อันนี้ข้างบนอันนี้ข้างล่าง
เดี๋ยวก็ดูหน่อยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง มาดูตากล้องนะครับตอนนี้ ดูตากล้องเราโอ้โหเป็นไงครับหอบเลยครับเป็นไง <laughs> ไหวไหมเธอ ไหวไหมเธอ
ไหวเดี๋ยวพักแป๊บนึง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
พรุ่งนี้ลูกขับรถขึ้นมาก็ดี
ฮะ ฮะ
ที่ฐานหรือเปล่า
กะ เอาจับอ่ะ
อืม ข้างบนนี้ก็มีวัดหนึ่ง โต๊ะตรงนี้จะขึ้นทางเลย
โอ้โหสวยมาก
อื มสวยมากเนี่ยผมอยากไปยืนตรงนู้น
โอ้โคตรคุ้มเลย
อยากไปยืนตรงนู้น
เฮ้ย อะไร
นู่นไงเขียวๆไง เดินไปเลย เป็นขึ้นไปมัน
โอ้
โอเคเราต้องมาทดสอบความหนักเรา
อะไร สวยอะ
ใช่ไหม
สวยมาก
เนาะ ต้องหันหันจุดนั่นแหละที่ทำมาตะเกีย
อ๋อสามเหลี่ยมทองคำอยู่ตรงนู้น แล้วสีเขียวๆนี่คืออะไร
เนี่ยเราจะไปทดสอบกัน
อ๋อติดไปเดินนั่นเหรอ
อืมเป็นเดือนเลยล่ะ
เขาเนี่ยมาแล้วเตี้ย
คืออะไร ข้างบนนี้ อากาศดีมากเลย สวยด้วย
ฮะ
สวยด้วย
ไม่ขึ้นไปเหรอ
เดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน
ฮะ โอ้โห
ก็เป็นเป็นยังบาง เป็นยังคือไฟเจ็บ
ค่ะ
เนี่ย กำลังทำอยู่
มันจะเป็นแบบเหมือนกระจกใช่ไหมหรือว่าไง
ประมาณนะ น่าจะเป็นเหล็กมั้งปูเหล็ก
ฮะ
เสียดายไม่ได้ไปอ่ะโหรอบหน้าต้องมาต้องบอกผ่านละ
อยู่ใกล้ๆนี่
อืม
ตรงนั้นเป็นหมู่บ้าน
เออ สกายวอล์กเสร็จจะสวยนะ
โอ้หมู่บ้าน ต้องมานะคะเนี่ยต้องมาจริงๆศาลาอิ่มบุญ
อืม อืม
โอ้โหจะเป็นพระธาตุ สวย
เห็นไหม
อ่า
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ เราได้เลขสิบสามครับคุณผู้ชม
เลขอะไร
สิบสาม นี่
อะไรเนี่ยเลขอะไร
นี่ไงสิบ สิบห้า
สิบห้า
สิบห้าเออสิบห้าสิบห้า
เออ
อืม
อ่าเห็นไหมผาสุกไม่ทุกจิต
อืม
จะทำกิจแสมสารโดยไว ใบดีเอ่ย
อืม นี่เรื่องของอีกมา
วัดพระธาตุผาเงานะคะไม่ใช่ผางา พูดผิดเมื่อกี้ ตอนนี้เขา
อ๋อนี่เขาสร้างที่หลังเห็นไหมเดี๋ยว เดี๋ยวพอสร้างเสร็จปุ๊บแล้วเขาจะทุบนี่ออก
ทุบอันไหน
ทุบเนี่ยเป็นทางเดินนี่
อ๋อ
เออ
นี่นะทุบตรงนั้นนะที่ว่า
ใช่ ใช่ ใช่
ป้ายตรงนั้น
ใช่
ปุ่นเหลียวหัน สามเหลี่ยมทองคำเลย
อืม
แต่ร้อนมากตอนนี้
ขโมยไปดูไหม
ดู เปิดขึ้นไปก็ตัวมันยิงเปิดขึ้นก็
ไม่เกี่ยวเลยเขาไม่เขียนป้ายบอก
ไม่มันอยู่บนหัวพระ
เขาไม่เขียนป้ายเขาขึ้นได้
ต่อขึ้นไปเลย แล้วก็บอกเอาเอานี่ไปถ่ายด้วยกัน
ไม่มีอะไร เขาปิดไว้
ไม่มีอะไร อ๋อ โอเค ไป กลับดีกว่าร้อน
ร้อนดูดิ เดี๋ยวไปหาข้างล่างก่อน
ร้อนเท้านี่เออตะกี้เปิ่นเห็นหิน
เออ
สวยมาก อธิบายหน่อยสิคะ
ช่วยอธิบายยังไงดีครับวันนี้
<laughs>
ตะกล้องเริ่มเมา <laughs> ก็ตะกล้อง นี่คือแม่น้ำอะไร
เนี่ยเขาให้เขียนตรงนี้
ไหน
เขียนไหม
ไม่เห็น
เขียนทำบุญ
สวยมากเลยครับคุณผู้ชมข้างในเนี่ย
อ่ะ
อืม
ชื่อของวัดมาจากชื่อของพระธาตุผาเงาที่ใช้เป็นรูปร่างเหมือนก้อนใหญ่ ของผาเงา เจ้าชายสิทธัตถะออกบวช และได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จึงได้เดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์ในที่นี้ได้บอกความล่วงหน้าไปก่อนเพื่อเนื้อตอนจะได้ต่อเนื่องกัน
สวยมาก
ฮะ
สวยมาก
อะไรนะ
ต้องมาให้สุดต้องมาให้คุ้ม
อ๋อเหรอ
ได้ ไปดูปลากันคุณผู้ชม
มันรู้ได้ไงว่ามีปลาตรงนี้
โอ้ยมันมีเห็นน้ำอยู่น่ะ
จมูกดี
ใช่ใช่ กี่บาทสิบบาท
มีเหรียญซิปก็ก็เอาทำบุญไปหมดแล้ว
นี่
มันหยอดยังไง
เรามาดูกันนะคุณผู้ชมที่มีตู้หยอดเหรียญแบบ แบบ
ในวัดนะ
ในวัดนะในวัดในวัดในวัด
วัดพระธาตุผาเงา
ใช่
ลองหยอดดิ
ใช่ลองหยอดดูลองดู
นี่ตรงนั้นมันไม่มี ตรงนี้มัน
นี่ไงเอานี่ก่อน
อ๋อ
จะเอามือตอนก็เถอะ
หยอดแบบอีกอะเอาเลยดิ เอาดิ
เอามันไม่เอาดีนะ
ดีอยู่
อย่างเงี้ยเหรอ
เอามัน เอ้ยมันลงอีอะไร
เออใส่เสียงอ่ะ
เห็นอ่ะ เขาถามเลยก็แล้วเห็น หรือว่าเราเคยเราเคยเหรอ
ไม่ค่อยได้มีที่เห็นโอเคสิบบาทเท่านี้
สิบบาทก็ได้เยอะอยู่
เยอะอยู่
ไหนดูดิ ไหนดูดิ
นี่ไง
เออ ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เอาอีกไหม
ฮะ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
ไป
ตรงนั้นมันไม่ไม่มีคนเหรอ
คนไม่เยอะ ตรงนี้แหละ
นี่โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
ไหน
นี่ไง นี่
โอ้ปลาอะไร
ปลานิล
เอาขึ้นแหละ
ตัวนี้ไม่ยิงงู
เต่า มีเต่าด้วย
ไหนเตา
เหรอ
ตะภาพน้ำ
เต่า
เตา
โอ้ตัวปุ่นป่าปุ่น
ดู
ไหน
โอ้ กระดูกงอ ปลานิล อือ ปลาลิมปลาลิมพอปลาลิม
ไหน
เนาะ
ปลาคอปลาคอ
ปลาลิม
อู้
โอ
อู้นี่ไป้
ปลาลิม
ปลานิล
อื
ดู
มจอมอีกคำหนอ
<laughs> บาป
น้องเต่าน้องเต่าให้น้องเต่า
กับเปิ่นจังหวะเตา
ให้น้องเต่า โอ้ตัวเองมีปลาดุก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 
ไหนโอ้นั่นปลาอย่างหัวยังไงนั่น
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึก
ปลาบึกปลาบึกนี่หนวด นี่ปลาดุกนี่
ไหน เอา
ปลาบึก ปลาดุก
อู้อู้หัวใหญ่ไม่ใหญ่เงา มันอิ่มแล้วมั้ง
ปลาบึก เต่าเต่า เต่าได้ตัวเลย มันให้กัดต่อง
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ลงไปถึงถัง
<laughs> มันไปเก็บเอาเลย
โอ้โห นี่มาแล้วไอ้เต่าเองไข่ต้องเต่า
ไหน
นี่มาแล้วหัวยาวใช่ไหม หัวยาว
ไหน
มีปลาตะเพียนด้วย
โอ้โหโอ้โหไหน
ตะเพียนไม่เก็ตะเพียน
โอ้โหโอ้โหนี่นี่ปลาบึกปลาบึก
อืม
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ปลาบึกหรือว่าสวายวะ
โอ้ เต่าหนักเหมือนกัน
เนี่ยไงตะเพียน
อืม
อืมไม่ใช่ไม่เอาไม่รู้ต่อแหครับเนี่ย
บาป เต่าก็มากินอาหารไป เออเต่ามันก็กินอาหารนะ
หน้ากับบอยเต่า
<laughs>
ที่ปลานิ่มตัวโคตรแน่
โอ้พอหัวมันตัว
อืม
โอ้ ไปนะ
ปลาบึกหรือปลา ตะเอสวายวะ มันเหมือนกันมากเลย
ไป กลับกัน
บ๊ายบาย ไปแล้วนะน้องเต่า
โอ้โหคนใจบุญไหนดูหน้าคนใจบุญดิ
น้องปลา ฮะ
ใจบุญมากเลยอ่ะ
ดูจริงดูเต่าตัวนู้น
ไหน
ไม่เกาะ เกาะอยู่กลางน้ำเลย
เออ เนี่ย <laughs>
เอาหลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่มา
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวช่องฟิวไหม
อ่ะ ดูคนใจบุญโอ้บ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบายครับนี่เราจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวรอบหน้าเราไปไหนเรามาเจอกันใหม่ครับ
ไปไหนจะไปไหน
บ๊ายบาย
จะไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ยังไม่รู้เลยไปไหน
<laughs> ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่